อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า นี่เบิ่งแน่นี่ ฮอยอีโศกเลยนี่ มันมาขุดไว้กินแล้ว สวัสดียามเช้าๆ พี่น้อง มื้อนี้ตื่นตี 6 โมงค่ะ บ่แม่นตี 5 ก็สิมาหาขุดจุดจี่ค่ะ แต่ว่าทุ่งนานี่นะ เขาเจ้าไถหุดหว่านข้าว บ่มีขี้งัวแล้ว งัวบ่เข้าแล้วพี่น้องเอ้ย ป๊าด ฝุ่นก็สับสีงาม เขาผูกงัวใส่นี่เหรอ ทำไมมันฝุ่นเยอะจังเลย ถมคันแทนาให้เขาด้วยนะคะ เมื่อวานกินแมงจีนูน มื้อนี้เปลี่ยนนะคะ กินแมงจุดจี่ที่อยู่ในกองขี้วัวขี้ควาย แต่ว่ามันมันแหละ มันแข็งแหละจุดจี่เนี่ยพี่น้อง จิโปมยังบ่ทันโตเต็มที่เด้อ นี่เธอ ขวยนี่ ขวยจุดจี่เธอ ขวยจุดจี่นี่มันยังอยู่อยู่บ่ วันนี้พามากินแมงกุดจี่นะคะ นี่นี่นี่ มาขวดเบิ่งดูนี่ จักว่าเต็มทีบอยู่บ่จัก พอถมไว้ให้เขาเจ้า
จิโป่มขุด
สับเบิด บ่เอานะ
เอาขี้มันออกแล้วก็เอา กระเทินเลยขุด
มันยังน้อย มันบ่ทันโตใหญ่
ใส่ นี่ โอ้ย
ควักออกไป โอ้ย มันดิ งูมันหลายอยู่นะ ขุด ขุดอ้อมอ้อมอ้อมกัน อ้อมหมดนะ ขุดอ้อมหมดเลย แล้วก็งัดขึ้นมาหมด แล้วเราก็ใบใบเอา
บาแบบนั้นมันสิได้ ได้ พี่มาอยู่
โอ้ <laughs> สะไก่ ไม่ใส่ล่ะ
พี่ มันอยู่พี่เบิร์ดจีจีนะ
โอ้ย มันลงเลิกกันเลยเหรอ
นี่
นี่ไง นี่ไง หมดนี้เราจะได้พอกินไหม โอ้ มีอยู่เนาะ เป็นคนขุด ฉันจะเป็นคนเขี่ยนะ
ต้นไหนมันสิอยู่เลิก
นี่คือการหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะพี่น้องค่ะ แต่ว่าบางมื้อก็บ่ได้นะคะ หาตามธรรมชาติ <laughs> มีแต่แนวมีเด้อค่ะ แนวบ่มีก็บ่มีค่ะ ธรรมชาติ
คือบ่ขึ้นไปหา
บางทีธรรมชาติก็ลงโทษ สองผัวเมียหาเขี่ยขี้งัว อย่าถม ตัวใหญ่
ฝั่งหน้าย่ายเฒ่าบ่มีหรอ
บ่ เขาไถหุดบ่ละดี นี่นะ มื้อนี้สิพาเพิ่นไปขุดในทุ่งนาพ่อเสี่ยวโลแม่เสี่ยวหล่อนนี่แหละจ้า
ขุดขี้หล่อ
ทำไมเธอไม่ใส่ถุงมือ
ช่วงสมัยเฮียนนะ ไปคู่มื้อคู่มื้อยามมื้อเช้า ก่อนสิไปโรงเรียนนะ ตื่นแต่เช้า
กบทำไมไม่กิน
เอา
เนี่ย แมงกุดจี่อยู่ในกองขี้งัวขี้ควาย แล้วทำไมถึงกิน
เอามันต่างกัน
ต่างหม่องใด อันนี้ยังอยู่ในขี้
อันนี้มันบ่ได้มีหนัง
อันที่บ่กินน่ะคือมันมีหนัง ก็ลอกหนังออก
เอาลอกหนังก็บ่กิน กับของบ่กิน คนบ่กินก็มี
คือเป็นคือกันบ่พี่น้องเนาะ ขุด
มันบ่ขึ้นนำ
ขุดนาเขาเจ้าว่าซั่น ยำมือฉัน
ได้ถ้วยหนึ่งแล้ว
โอ้ ได้ถ้วยหนึ่ง ป๊าด ได้ถ้วยหนึ่งแล้วจ้ะพี่น้อง คุยเหนียว บ่ได้ใส่น้ำนะคะ สิบ่บินไปบ่เธอ
สองเฒ่าเพิ่นว่างอยู่บ่ สองเฒ่าเพิ่น
อ้าว มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นแล้วแล้วเด็ก รู้ว่าตะกี้เพิ่นถามว่าสิแกะอยู่ไสกล่อง ฉันว่าสิไปแกะบ้าน
กล่องหยัง
นี่นะกล่องบ่าวเอื้อเด้
กล่องบ่าวเอื้อ
ไอ้สุก ทางใดจุจีหลาย <laughs> มาไทยเบิดแหละ ท่านหวานบ่ มันบ่มาพี่ซ้ำควายกะ โอ้ย เราควายหลายนะพญาสุก ควายแรกนะคะ ไปหาควายใหม่ต่อ มื้อนี้แดดแต่เช้าเลยเด้อพี่น้อง วันนี้แดดแต่เช้าเลย แต่ว่าเฮาสองคนก็บ่หวั่นนะ สิมาหาอยู่หากินตอนเช้าๆ เด้อพี่น้องเอ๋ย สาย
คันเทน่าแล้วสิบ่ปิวบ่
บ่ ขุดขุดขุดอ้อมออก แล้วก็ถมเอา นี่แหละจ้า ควายแมงกุดจี่ ควายแมงกุดจี่อยู่ในกองขี้บัวนะคะ อันนี้ไม่ใช่กองขี้บัว
แล้วก็ถมให้แล้ว
เคลียร์ ขุดแล้วก็เคลียร์ ขุดแล้วก็เคลียร์ ใส่เฮ้ย เพราะว่ามันบ่อยากมาก คืออยู่แถวไฮ่นามันดินอ่อนๆ
มันอยู่เอง เอาไหนล่ะ
อ่ะ เคลียร์
ใช่ล่ะ เมื่อกี้เห็น
มันเต้นเข้าหำแล้ว ไม่มี ไม่เจอ โอ้ย มันบ่มากเฮ้ย ขุดๆ ให้มันหมดแล้วไปหาคุยใหม่ นี่แหละ ตัวนี้มันขนาดคุยน้อยๆ มันก็ยังได้หลายเติบ พุ่น เจ้าสาบละบ่
แกงใส่หน่อไม้แซ่บๆ เลยนี่ ตัวใหญ่
ถ้าว่าบ่มักตัวใหญ่เด้อ
ตุ้ยๆ คือมักตัวใหญ่ตุ้ยๆ
<laughs> แต่ว่ามันลงดินนั่นนี่แหละ มันบ่มีขี้แล้ว
หมดยามมันมันน่ะ มันแห้งมัน
มันขี้มันนะ
ก็มันโตมันนี่แหละ
<laughs> ที่มันพามันน่ะคือขี้งัวเด้อเธอ
จะสร้างแล้วมันแซ่บ
บัดคันแนวเพิ่นกินนั่นว่าแนวใดก็บ่ขี้เดียด แนวบ่กินนั่น ลอกหนังออกก็บ่กิน
ขี้งัวมันบ่ได้สกปรกไอ้หนังขนาดนั้นใด
เจ้าว่า
คันซั่นคนมันสิกินเพี้ยมันบ่ เอาไหนล่ะ เพี้ยงัวอันเดคนยังกิน ยังแซ่บ ยังแพงราคา
ขี้งัวน่ะบ่ เออ บัดกบให้มันสกปรกบ่ซะ
มันก็สกปรกไง
มันกินทุกอย่างล่ะ
บ่สกปรกแต่ก็บ่มักคนเฮา ป่านนี้เรายังบ่กิน ขนาดหนังปลาดุกเรายังย้าน มันใหญ่หลาย กันกับข่อยหั่นแหละ
มันสิพอกินบ่พี่น้องเอ้ย จะพาไปลุ้นเบิ่งว่าคันเราสิได้พอกินไหมยังไง
กินยังสิบ่ได้
ฮะ
ถ้ามันมีขวยนะ
หาผู้ไปหน้าแม่เซียวหล่อนพอ อ่ะ พ่อถมไว้ให้กับเจ้า
เสียดาย
ขุดเบิ่งดูว่ามันตัวใหญ่แล้วบ่ ขุดจิโปมเบิ่งค่ะ ว่ามันตัวใหญ่หรือยัง
คุณนะ เลิกก็อยู่บ้านว่าเอื้อ
ห่วยให้นะเฮ้ย หาคูใหญ่ๆ เฮ้ย แต่สิตัวใหญ่แท้ ปาด เจ้า ถึงละ โอ้ ยังบ่ถึงอยู่ ใช่
ใหญ่เลยเธอ
เออ ตัวใหญ่แล้วพี่น้อง ป๊าด ชั้นนี้แล้วมันใหญ่แล้วนี่นะ ในหน้ามันตัวใหญ่ มันฝุ่นหลาย เจออีกแล้วเหรอ แต่ว่าควายไม่ใหญ่นะคะ มันควายขี้งัวเนาะ มันเลยบ่ใหญ่ นั่นบ่ สินั่งเก็บแบบโกโก้ ตัวใหญ่นะ สายหลายเธอ เห็นแต่สามโต จะตายเลย
คือสิมีน้อย มันเป็นควายเก่า โอ้ย คือสิได้น้อย สามตัว
มันบ่มาก มันบ่คือขี้ควาย โอ้ย สั้นผมอยู่เลย
เพิ่นเอาขุดก่อนกลับเมื่อวานนี่นะ
มากเนาะ
ยังเหลืออีก เดี๋ยวก็
ใช่
เดี๋ยวก็กินอยู่มื้อนะ
บ่เห็นเหรอ
เขาต้องไปหม่อง
มันคุยแห้งโพด
เขาต้องไปหม่องครัวนะ โอ้ย ตัวใหญ่ เขาต้องไปหม่องครัวมันหลายๆ เอ้ย หม่องที่งัวหลาย
ๆ เนาะ ไป นั่งเจ้าร้อนบ่ไป
เดี๋ยวมันขุดนี่
อ๋อ เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้ว ผู้หนึ่งขุด ผู้หนึ่งเขี่ย ย่างบ่ได้กิน เพราะดินมันอ่อนแล้วมันลงเลิกแฮงเลย จีดูดหำ
ชอบว่าคือบ่เฮ็ดจีจีเขา นี่คือสิ นี่คือสิขายดีขนาดจีจี แต่ตัวใหญ่ๆ ได้ควายนี่ ควายนี่ได้แต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ย เฮาบ่ได้ได้ซ้ำพอถ้วยน้อยนี่ก็พอกินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ย ตัวใหญ่มัน
ปกติควายเดียวมันก็ได้หลายอะแหละ ถ้ามันเป็นควาย ถ้ามันเป็นขี้ควายอะ ควายใหญ่
อันนี้มันก็ส่ำขี้วัวนี่แหละ จุจีอันอยู่ในกองขี้ควายน่ะ มันสิมีจุจีตัวมนๆ แล้วมันมีเขาอะนะ มักเอามาเล่นตัวน้อย
ๆ นั่นแหละ แซ่บนะ ชอบกิน
อันนี้จุจีเขางัว เห็นบ่ เขามันลุกลงไปนะ จุจี อ้าว
มันบ่หลาย
ไป บ่หลายก็ไปควายใหม่ ไปเบิ่งควายนี่
มันยังไม่เยอะ มีแต่ขี้งัว มันสิได้หลายจังเลย แถวนี้บ่ได้มีควาย
มี แต่มันบ่มากับควายไอ้สุกเมื่อกี้นี่เด้ เด้ ภูมันจุกโป่ง งูมันจงโป่งเจ๋งเป่งอยู่ หูตัวใหญ่นะเนี่ย นี่รูตัวใหญ่ รูตัวใหญ่ เปลี่ยนจากกินแมงจีนูนก็บ่ได้ม่มแมลงคือเก่าพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเปลี่ยนเป็นชื่อว่าแมงกุดจี่แค่นั้นเอง
แมงจีนูนมื้อวานได้บักหลาย มันกินจนบ่อยาก
บ่อย เขามากินยังแซ่บอยู่ มันที่มันเหลือแต่ตอนแลงนะ ข้อยกินแต่ขั่วแมงจีนูนนะ ซุปเห็ดบด ฮอดบ่ทันได้กินซ้ำ ยังอยู่ได้ ซุปเห็ดบดอย่างนี้ก็แซ่บอยู่
จะเป็นมาเมื่อวาน อุ้ย ครับ
เอาขี้ดินใส่หน่อยหนึ่งค่ะ ให้นาง บ่ให้นางบิน บ่ได้ใส่น้ำ
ดอก
มันสิบ่ฮอดพื้นพญานาคบ่
อุ๊ย ตัวใหญ่อยู่เด้ สมมันเลิกอยู่ สมมันเลิกอยู่ดี
ป๊าด ยังลงคือเก่า แต่ว่ามันเลิกอยู่ในไฮ่นานี่นะ
แต่ว่ามันตัวใหญ่อีหลีใดนี่ ตัวนี้ สมมันเลิก
ป๊าด พี่น้อง ตัวใหญ่อีหลี
เลิกอีหลี ตัวใหญ่ ทำให้เขากันได้เขาตกตาย
เห็นจิหล่อตัวใหญ่ พัดขุดจิหล่ออีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าจิหล่อยามนี่มันเลิก มันอยู่ไฮ่นา บ่คือยามมันออกปีก บ่ใหญ่ปานใดตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นตัวใหญ่ เฮ้ย ตัวมันเป็นวันๆ
ขวยมันหลายแท้
เบิ่งนี่ผู้ มีแต่ขวยจิหล่อเต็มเลย คันสิขุดเลยต้องมาขุดก่อนอันเขาไถนานี่ หม่องแถวนี้เขาเจ้าว่าทันไถ
ขุดยามมื้อแลงไง
ขุดเอากล้ามค่ะ ออกกำลังกายตอนเช้า อันไปพากันขุดขี้งัว มื้อวานนี่ โอ้ย มานอนแล้วค้างอยู่ห้อยๆ อยู่ปวดกระโต ไหน ใหญ่ไหม
อุ้ย ตัวใหญ่
ป๊าด พี่น้อง ตัวใหญ่อีหลีเลย
ตัวใหญ่
มีแต่ว่ามันบ่ใหญ่ มันแถวไฮ่นาน่ะมันใหญ่เลย
ไปหาขุดตอนมันเป็นปีกแล้วนะ
อันแต่ว่ามันเข้าป่าอันนั้น บ่อยากเห็นควายมันยามนั้น ยามมันลอกคราบนะ ยามมันสิถอดปีกถอด มันน้อย ขุดปูจึงปึงจึงปึงนี่นะตัวใหญ่ เลือกขุดตัวน้อยตัวน้อย น่ะ ก็มีสองหูลงมา ใหญ่แท้แน่นอนกันหูแบบ ว้าย เนี่ย ตัวหลงนะคะ มันยังอยู่เนาะนี่นะ ยังอยู่ ขี้งัวมาขี้แบบขี้ย่าง สมาเลิกเถอะเธอ ขุดลง
สิปล่อยป้ายังคือด่านเลิก สิลงขี้ไก่
ขุดจกเฮ็ดหนองเฮ็ดแหนงมัน
สิลงขี้ไก่ว่าเป็นตาย้าน
<laughs> พ้อกอหน่อไม้ เพราะว่าเป็นตามีหน่อนางดินนางสิซั่วอีกแล้ว นางซั่วเบิ่งค่ะ มาแกงใส่จุดจีคันได้ หาให้มันได้เด้อ มีเหรอ
นี่ดิ
นางสิเอาทุกอย่างอะลีนะนาง
โอ้ย สิซับได้
วางเสียมฉันบินได้ ผู้เสียงซับนะพี่น้องอยู่จั่ว อ้าย คืออ่อนแท้เฮ้ย
โอ้ย
บ่ได้ใหญ่บ่
เกือบบ่เข้ามาเบิ่ง
เออ เฮ้ย มาขุดทางอันก้อนขี้ดินนี่ลง เจ้าว่ามี บ่เป็นตาซั่วบ่
เดี๋ยวหนึ่ง
ฮะ
แป๊บหนึ่ง
ใช่ ขุดเบิ่งดูนี่ หน่อไม้นางก็เอานะคะ เจออะไรนางก็เอาจ้ะ
แกง
อ่างนางนา
เอาเดี๋ยวมาแกง
มาหาแถวเกาะตื่น แกงใส่แมงกุดจี่อร่อย ตื้นคันแถวลุ่มนี่นะ ใกล้น้ำไง มันได้กินน้ำ มันก็เลยตัวใหญ่ อุ้ย ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย เนี่ย ตัวนี้ใหญ่ เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยหรือยัง มาหาขุดจิหล่อ
มาหา
ขุด โอ้ย มาขุดแมงกุดจี่ ผัดขุดของจิหล่อ
ขุดจิหล่อ
เอาเลยค่ะ เอาทุกอย่าง
ถึงละ
ตื้นเนาะ ตัวใหญ่อยู่บ่ เออ
ตัวใหญ่เลย
หัวสั่นปีกายนี่ขุดกับโลนั่นได้ผู้ละ 100 กว่าตัวแต่ในหนองนี่นะ อ่ะ สิมาม่วนขุดจิหล่ออีกแล้ว อ่ะ ให้นางขุดไป เฮ้ย สิบ่เปลี่ยนแผนขุดเอาจิหล่อนี่บ่
โอ้ย สามันสิมีหวย
โอ้ย นี่ มาคันเมื่อยแล้วฉันสิขุด แล้วฉันจะขุดเอง ครับเหรอ ครับหัว
สีมันเป็นต้น โอ้ย คือเป็นต้นตื้นแท้
มันตื้นแท้ อู้ จึงปึง จึงปึง ว่าเป็นตัวใหญ่ เฮ้ย โตส่ำควายน้อยนี่บ่ โอ้ย มันตื้นแล้ว เลิกแล้ว
ตัวใหญ่
มาสิขุดเปลี่ยน นี่พี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
ม่วนขุดจิหล่ออีกแล้วบัด
จิหล่อ จิหล่อ
โอ้ย ถึงเหรอ
ตัวใหญ่
2-3 บาทก็ถึง
ถึงอีกแล้ว ตัวบิ๊กเบิ้ม นี่ตัวบวบ
ขาว
มาเจอจิโปม ไผบ่เอา ผัดถิ่มจุจีเลยบัดนี้
โอ้ย มันตัวใหญ่เลย
มีตัวอวบๆ มีแต่ตัวอวบๆ
ก็ไม่ได้ลึกนะ กายนี่เคยขุดกับนางเด้ โลกายนี่น้ำท่อมนะตั้งไว้ ตั้งไว้แล้วก็ขุด
ก็ว่ามีแฮงขุด
อันนี้แหละ
เจอจุจีนำ
สาวฉันยังม่วนขุดจิหล่ออยู่ กำลังเมามันกับการขุดจิหล่ออยู่
มันตัวใหญ่
นี่แหละ นี่แหละคำว่าไม่ได้อึดตายอยากนี่นะพี่น้อง
มันบ่ได้เลิก แต่มีแต่ตื้นๆ ตื้นๆ แล้วมันก็ตัวใหญ่ ขุดอยู่เฮือนบ่าวเอื้อมื้อนั้นตัวน้อยๆ มีแต่ตื้นๆ มันก็ขุดม่วนแล้วตื้นๆ แล้วก็ตัวอวบ ขวยใหญ่แฮงอีหลี เด้เด้
สัตว์เธอ
อันนี้ตัวหนึ่ง
สับตลอด
อุ้ย หมาห้อยยังฮะ
อุ้ย ห้อยขัวบ่เฮ้ย
อุ้ย หมาห้อยขัวเด้เธอ
เออ
ป้าอวบอีหลี ลองขัวเบิ่งบ่
อีกแหละ น้ำขึ้นไปแล้วเฮ้ย
มึงเนี่ยตัวอวบนี่ มวยเฮ็ดจังได๋ ข่อยเห็นเจ้าแซะสองสามเทื่อแล้วได๋
แกะๆ นี่นะ
เออ เอาซะหน่วยเดียว ไปแกง
โอ้
ไปแกงแน่นอน
พี่น้อง
เดี๋ยวสิหาขัวเบิ่ง
ได้อยู่คู่แนวหางแนวละหน่อย
ผักแว่นก็หลายเด้อ
สิเอาอีกเลย
บ่ บ่กินเด้อผักแว่นยาม
อ้าว บ่กินเอา กินเอาเลย มันหลายเลยได้ เจ้าเธอน่ะ เบิ่งดู
ใหญ่แท้ ป้า ตัวบิ๊กเบิ้ม
ขอดมยาดมแป๊บนะคะ ไม่ได้เหนื่อยหรอก แต่เพิ่มพลังค่ะ นางโคตรแบบโกโก้เลย
เราอุตส่าห์เลี้ยงจิโปมไว้
เลี้ยงอะไรคะ ตัวอวบๆ เลยอะ
มันอวบแหม อวบแฮงอีหลี คือมันไข่นี่ ตุ้ย
ตุ้ยตุ้ย มันก็ไม่ได้ลึกนะ
<laughs> แม่เสี่ยวหล่อนก็มาเบิ่ง ว่าแม่เสี่ยวหล่อนเจ้าก็มาเบิ่งอยู่คลิปนี้ <laughs> มันคือมาตัวใหญ่แท้
จะตัวใหญ่
จีใหญ่
พี่น้อง วันนี้เฮามาขุดแป๊บเดียวจิหล่อ ตัวโล่งๆ กุดจี่ก็ได้จ้า แล้วมื้อหน้าเฮาสิตั้งใจมาขุดเอาแต่จิหล่อนี่ เป็นอย่าง เปลี่ยนมือค่ะ ให้นางโอดขุดต่อ ถึงแล้ว พี่น้องจ๋า มาฮอดนี้เฮาก็สิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราติดตามตอนไปทำเมนู เราจะเสนอเมนูอะไรก็แมงจิหล่อจุจี่นี่แหละคั่วใส่กันเนาะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าก็แล้วกัน ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเบิดสุขุสุขคน อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้เจสสิกาลีโอด้วยค่ะ ตื่นเช้ามาหากินหาอยู่นะคะ ที่หนองแม่เสี่ยวโล โอ้ย แม่พ่อเสี่ยวโล แม่เสี่ยวล่อน ดอกใบบัวกำลังขึ้น หนองบัวที่เจสซี่มาเอาหมากบัวแล้วกะมาจับปลาปีกายนี่แหละพี่น้อง ตามคลิปหน้าจ้า